ฝั่งทะเลเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปนิดนึงนะครับ นี้มานานนะครับก็ โรงเรียนยะหริ่งเป็นโรงเรียนที่ผม มาบ่อยมากรู้สึกว่านะปกติ ซึ่งปัจจุบันถ้าเราเห็นว่าการสอนนิสศาสตร์ปัจจุบันนี้เราจะใช้นามธรรมจะใช้สัญลักษณ์ก่อนใช่ไหมครับว่าแล้วไปสู่ข้อสรุปที่เป็นสัญลักษณ์
เขาจะรู้สึกยังไงเนาะแต่จะมีความงงหรือว่าเขาจะเกิดข้อคำถามอะไรยังไงนะคะทราบว่าทราบจากกาดานะคะชั้นที่หนึ่งนะคะเราก็จะประชุม lesson study เนี่ยแต่ละช่วงชั้นจะ มีแต่ละวันคนละคนคนคนละวันกันนะคะ
เล่นเกมแต่เกมที่เล่นเขาเรียกว่าเกม
เอาโลแบบนี้
เออแม่ไม่
ก็ใส่นี้แล้วก็มาทางนี้
อ่า อ่า เก่งมาก
ได้แล้ว
ทำไมค่ะทำไมค่ะ
เอาใหม่เอา
จะล้วงเลยนี่จะล้วงนี่
กลางกลาง
ใช่ไหม
เนี่ยแล้วป่าต่างกัน
ใครยังไม่ได้บ้าง อ่าใครยังไม่ได้จับเชือกบ้างใครยังไม่ได้จับเชือก อ่า ได้แล้วได้แล้วอ้าวได้ อ่า ทำไมอันนี้ไม่ตรงอ่ะ เพราะมันไม่ดึงเพราะมันหย่อนมันมีตรงไหนที่เราหย่อนเราเห็นไหมคะ
การพับเออได้การพับกระดาษ
เกิดตอนตอนดึงยาง
เพราะว่าเพราะว่านี่รีดขึ้นแบบนี้มันก็จะเป็นเส้นตรง
อ่าโบเมกับโบมาลองเล่าให้เพื่อนฟังว่าตรงนี้ที่เราสร้างเส้นตรงเนี่ย อ่าตอนที่เราดึงยางที่เป็นเส้นตรงเกิดตอนไหนคะ
เส้นตรงเกิดตอนที่ ยางใช่ไหมตอนที่ดึงรอบที่หนึ่ง
อ่าตอนที่ดึงเนาะดึงเป็นอ่าดึงให้มา ตรงอะไรตรงอ่ะอ่ายางยางเป็นเส้นตรงอ่าแล้วก็ อ่าตกใช่ไหม
ดึงให้ตึง ตื้นแล้วเราหมุนกระดาษ กัน
อืม อ๋อ
ดึงแบบนี้ก็ได้ ดึงแบบนี้ก็ได้
โอ้ และของเธอของเธอดึงยังไง
อ่ะดึงดึงเร็ว
อ๋อ ของเธอดึงคู่ อืม
สมองได้แต่อายุหน้าไม่ให้
เราเป็นนักศึกษาฝึกสอน <laughs> อ๋อ
นะข้อสอบศีรษะและก็ทางนี้แบ่งเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ทางนี้